ข้าพเจ้านางเล่าวิวันศรีอัคคโภคิน กลุ่มรายชื่อป้าตุ๋ย รหัสพระอริยะหกหก ขีดหนึ่งขีดสองขาม ได้รับปรับเป็นระดับเป็นจิต เป็นพระสกสกิทาคามีผล วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกหก การปฏิบัติ ธรรมน้อมนำคำสอนขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำที่ถ่ายทอด จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยจับภาพองค์หลวงพ่อนึกถึงองค์หลวงพ่อเป็นอารมณ์ เอ่อ นึกบางทีก็ มองไปที่โลงแก้วของท่าน ขึ้นพระนิพพานเป็นอารมณ์ พิจารณาขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ที่ป่วยเจ็บไข้ไม่สบาย เพราะร่างกายเราไม่เที่ยง เป็นเพียงเรือให้เราอาศัย อย่าไปผุไปพิจารณาอสุภกรรมฐาน เห็นร่างกายเป็นกระดูก เดิน ยืน นั่ง นอน เพียงเราอาศัยทำความดี ถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่างกายนี้มิเที่ยงหนอ อารมณ์ หายใจเข้า หายใจออก นึกถึงองค์หลวงพ่อ นึกถึงสมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันไม่เที่ยง มันทนยาก มันทุกข์ทุกวันนี้ หายใจเข้าก็ทุกข์ หายใจออกก็ทุกข์ ทุกอย่าง เป็นความทุกข์ มาอาศัยบนโลกใบนี้ เขาทำความดี ทำความดีเพื่อถวาย น้อมนำถวายต่อคุณพระรัตนตรัย หากยังมีชีวิตอยู่ ก็ คิดว่าจะเป็นคุณครูที่ดี รับใช้ กลุ่มไลน์ของ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลด เท่าที่จะช่วย ได้ตามอายุไข สาธุ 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 ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ